สวัสดีค่ะ หมอเบน Ramita real clinic นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมใหม่ New mfu สองจุดศูนย์ ค่ะ ซึ่ง mfu เนี่ยมันก็ย่อมาจาก Micro Focus Ultrasound นะคะ ถือว่าเป็น Generation ขั้นกว่าของ HIFU ที่จะช่วยยกกระชับแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนได้มากขึ้นกว่า สิบ เท่าเลยค่ะ ที่หมอเลือกที่จะเอาตัวเครื่องโปรแกรมนี้เข้ามาใหม่นะคะ เพราะว่าอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพของ HIFU เดิมนะคะ โดยพลังงานที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวพลังงาน Focus Ultrasound ร่วมกับ Synergy อาร์ เอฟ หรือว่า Radio Frequency ถือได้ว่าเป็นเครื่องแรกเครื่องเดียวในโลกณปัจจุบันนี้นะคะ ที่มีการผสานของ สอง พลังงานทั้ง mfu แล้วก็ อาร์ เอฟ เข้ามา Synergy พร้อมกัน ทำให้ผลลัพธ์ของการยกกระชับแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยค่ะ มากยิ่งขึ้นแบบทวีคูณเลยค่ะ พวกผลลัพธ์แล้วก็ผลพลอยได้ที่จะได้มากขึ้นจากการทำ HIFU เดิมๆ ก็คือการยกกระชับทำให้ผิวเนี่ยมีความแน่นขึ้นฟูขึ้น พอมันเป็นนวัตกรรมใหม่เนาะความละเอียดในสเปคของเครื่องหรือว่าตัวหัว cartridge เนี่ยก็มากขึ้น อย่างในเครื่องนี้ค่ะ ก็จะแบ่งเป็น สอง แบบใหญ่ๆ ก็คือแบบที่มันเป็น เอฟ แอล นะคะ กับแบบที่เป็น เอส ดี มาดูตรง เอฟ แอล ก่อน เอฟ แอล เนี่ยหมอสามารถเลือกระดับความลึกที่ทำให้พลังงานเข้าไปใต้ชั้นผิวได้เยอะเลยตั้งแต่ที่บริเวณ SMAS สี่จุดห้า นะคะ ตัว Sub-Q สามจุดศูนย์ แล้วก็มีหัว สองจุดศูนย์ ที่สามารถใช้ในการลดริ้วรอย แล้วก็ลด eye bag รอบดวงตาได้นะคะ รวมไปถึงพวกความลึกอื่นๆ อย่างเช่น หกจุดศูนย์ สำหรับบริเวณที่มี fat เยอะๆ แล้วก็ในส่วนของตัวหัว เอส ดี ซึ่งเป็นหัวที่มีพลังงานตัว อาร์ เอฟ เข้ามา Synergy ด้วย ก็จะมีหลายระดับความลึกตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ที่ช่วยในเรื่องของ fine line ตื้นๆ ทำให้คุณภาพผิวดีขึ้นนะคะ หัว สามจุดศูนย์ ที่ชั้น Sub-Q ช่วยยกกระชับชั้น fat แล้วก็หัว สี่จุดห้า นะคะ ที่เข้าไปที่ชั้น SMAS เนาะ นวัตกรรมนี้มีหัวความลึกในหลายๆชั้น แล้วก็หลายๆรูปแบบนะคะ มันทำให้หมอสามารถออกแบบ customize สำหรับคนไข้แต่ละรูปหน้าได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นในเคสที่หน้าค่อนข้างตอบ แต่ว่าอยากยกกระชับด้วย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับตัวชั้น fat ให้มันลดลง หรือว่าในบางเคสที่หน้าเขาแบบ chubby chubby นะคะ มีเนื้อ fat เยอะแล้วอยากทำให้หน้าเรียวขึ้นด้วย หมอก็สามารถใช้ตัวพลังงานความลึก หรือว่าความเข้มข้นของการเรียงตัวของตัว dot อะค่ะ มาเพิ่มขึ้นทำให้ช่วยสามารถยุบ fat ให้ได้มากขึ้น แล้วก็หน้าเรียวขึ้นได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ในบริเวณอื่นๆที่เราสามารถนำตัว mfu มาใช้ประโยชน์ได้ด้วย ก็อย่างเช่นตรงบริเวณรอบดวงตา รวมไปถึงพวก fine line นะคะ อย่างในบางเคสที่อาจจะกลัวเข็มกลัวการฉีดใดๆอะค่ะ ก็สามารถมาทำตัวโปรแกรมนี้เนื่องจากเป็นแค่ตัวพลังงานทั้ง อาร์ เอฟ แล้วก็ตัว mfu มาช่วยกระตุ้นคอลลาเจนบริเวณรอบดวงตาให้ดียิ่งขึ้นได้เหมือนกันค่ะ ประเด็นในเรื่องของความเจ็บเนาะ เนื่องจากว่าคนไข้ของหมออะค่ะ หลายๆท่านมักจะกังวลในเรื่องของความเจ็บเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นการที่หมอจะเลือกเครื่องใหม่เข้ามาเนี่ย ก็จะคำนึงถึงประเด็นนี้เป็นสำคัญด้วย ดังนั้นเครื่องนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่ามันไม่ได้เจ็บเลยนะคะ อาจจะมีความรู้สึกเหมือนจืดๆมากขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยเนาะ แต่ก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้มากขึ้น อาจจะมีความรู้สึกที่ผิวร้อนๆอุ่นๆ แล้วก็คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะไม่ต้องทายาชาเลย คนไข้บอกว่ามันค่อนข้างสบายมาก นอกจากนี้นะคะ แบรนด์ผู้ผลิตตัวเครื่อง mfu นี้นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่เป็นสากลได้มาตรฐาน แล้วก็มีความน่าเชื่อถืออย่างสูงนะคะ จากประเทศเกาหลีใต้เนาะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังจะมีพวกงานวิจัยต่างๆ ที่เขาได้ทำขึ้นมาอย่างละเอียด หากใครสนใจตัวงานวิจัยเนี่ยสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมในเว็บได้เลยค่ะ